โครงร่างองค์กร Organizational Profile โรงเรียนนาบอน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช ลักษณะองค์กร Organizational Description โรงเรียนนาบอนเป็นโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนาบอน ตั้งอยู่เลขที่ 7/1 หมู่ที่ 2 ตำบลแก้วแสน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครศรีธรรมราช มีเนื้อที่ 48 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2564 จำนวน 927 คน และมีนักเรียนเพิ่มขึ้นในปีการศึกษา 2565 เป็นจำนวน 1,031 คน และปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียน 1,085 คน โรงเรียนจัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารของผู้อำนวยการวิชัยราชธานี และรองผู้อำนวยการทั้งสองท่าน นายสมพงษ์ศรีจันทร์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล งบประมาณ และบริหารทั่วไป นางสาวจริยายงกำลัง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และนายอุดมรัตน์สุขสม ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน และชุมชนสัมพันธ์ สภาพแวดล้อมขององค์กร Organization Environment หลักสูตร Product Offerings โรงเรียนนาบอนใช้หลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนนาบอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันใช้หลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุง ปี 2566 จัดหลักสูตรและการเรียนการสอน เทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยจัดเป็นรายวิชา เพิ่มเติมและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ 1. รายวิชาการศึกษาค้นคว้า และสร้างองค์ความรู้ IS 1 2. รายวิชาการสื่อสารและการนำเสนอ IS 2 3. รายวิชาการนำความรู้ไปบริการสังคม IS 3 4. รายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 5. รายวิชาภาษาจีน เปิดสอนทุกระดับชั้น กลไกที่โรงเรียนใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้นักเรียนจบการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามหลักสูตรคือ การจัดการเรียนการสอน โรงเรียนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีระบบ ดูแล ช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ส่งเสริมและพัฒนานักเรียนอย่างหลากหลาย ตามความสามารถ และศักยภาพรายบุคคล ทั้งรูปแบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และโปรแกรมการจัดการเรียนรู้ เช่น ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีห้องเรียนหลักสูตรโรงเรียนเครือข่าย ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัย นครศรีธรรมราช ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีโปรแกรมการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษา สังคม และศิลปะ พลศึกษา เป็นต้น วิสัยทัศน์ Vision โรงเรียนนาบอน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาระดับสากล มีทักษะชีวิต และวิถีชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นไทย พันธกิจ Mission 1. เร่งรัดในการสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้สามารถให้บริการผู้เรียนทุกกลุ่ม ทุกประเภทอย่างเสมอภาค 2. พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล มีวิถีชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นไทย 3. ปลูกฝังผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต เป็นพลเมืองและพลโลกที่ดี 4. พัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ ตามมาตรฐานวิชาชีพ และมีจรรยาบรรณ 5. พัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เป้าประสงค์ Objective 1. ผู้เรียนได้รับสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาค ได้รับการดูแลช่วยเหลือให้สามารถพัฒนาได้เต็มศักยภาพ 2. หลักสูตรและกระบวนการเรียนรู้ ได้รับการพัฒนา เอื้อต่อการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้และการดำรงชีพ 3. นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความเป็นไทย 4. ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพ และมีจรรยาบรรณ 5. ระดมสรรพกำลังในการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ 6. ใช้เทคโนโลยีและหลักธรรมาภิบาลในการบริหารการจัดการ 7. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ค่านิยม Value โรงเรียนมีอุดมการณ์ในการจัดการศึกษา และเป้าหมายในการพัฒนาคนตามปรัชญาที่ว่า Children are precious, they can learn and develop เด็กคือทรัพยากรบุคคลอันทรงคุณค่า ทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ สมรรถนะหลักของโรงเรียน 1. การมุ่งผลสัมฤทธิ์ Achievement Orientation 2. การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ Creativity 3. การบริการที่ดี Service Mind 4. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ Communication Skill 5. การทำงานเป็นทีม Teamwork ซึ่งสมรรถนะหลักนี้จะเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติงานตามพันธกิจให้บรรลุตามเป้าประสงค์ ลักษณะโดยรวมของบุคลากร Workforce Profile ข้อมูลจำนวนครูจำแนกตามกลุ่มงาน งาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการ 1 คน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา 2 คน ข้าราชการครู จำแนกตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษาและพลศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ ภาษาต่างประเทศ รวมทั้งสิ้น 50 คน และครูอัตราจ้าง ลูกจ้างประจำ 5 คน โดยโรงเรียน ดูแล อำนวยความสะดวก สวัสดิการที่สำคัญ สิทธิประโยชน์ และข้อกำหนดพิเศษด้านสุขภาพ และความปลอดภัยที่สำคัญตามที่รัฐกำหนด และจัดสวัสดิการ การประกันอุบัติเหตุ การแสดงความยินดี ยกย่อง ชมเชย เป็นกำลังให้กับบุคลากรในโอกาสต่างๆ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาตนเอง และพัฒนาวิชาชีพ ให้มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สินทรัพย์ Assets ข้อมูลอาคารสถานที่ 1. อาคารเรียนแบบ 004 จำนวน 1 หลัง 2. อาคารเรียนแบบ 216 ก จำนวน 1 หลัง 3. อาคารเรียนแบบ CS 213B จำนวน 1 หลัง 4. อาคารเรียนแบบ 216 ล ปรับปรุง 29 จำนวน 1 หลัง 5. อาคารเรียนแบบ GEN.I จำนวน 1 หลัง 6. อาคารเรียนแบบ GEN.H จำนวน 1 หลัง 7. อาคารหอประชุมแบบ 002/24 จำนวน 1 หลัง 8. อาคารอเนกประสงค์แบบ 101/27 จำนวน 1 หลัง เทคโนโลยี อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกที่สำคัญ โรงเรียนมีระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ภายในโรงเรียนสามารถใช้ได้ทั้งระบบเครือข่าย ระบบแลนและ Wi-Fi ครอบคลุมทั้งโรงเรียน นำมาใช้ด้านการบริหารจัดการ การสื่อสาร และการเรียนการสอน มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น คอมพิวเตอร์ โทรสาร โทรทัศน์ สมาร์ททีวี เครื่องพิมพ์ เครื่องฉายภาพโปรเจคเตอร์ เครื่องเล่น DVD CD เครื่องถ่ายเอกสาร ห้องปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ ห้องโสตทัศนศึกษา และห้องสมุดสำหรับศึกษาค้นคว้า และมีคอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล กฎระเบียบข้อบังคับ Regulatory Requirements โรงเรียนนาบอนดำเนินงานภายใต้สภาพแวดล้อมด้านกฎระเบียบข้อบังคับที่สำคัญ เช่น กฎระเบียบด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่อง หลักเกณฑ์การเปิดโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา ตามข้อกำหนด ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548 คำสั่งจังหวัดนครศรีธรรมราช เรื่อง มาตรการเฝ้าระวัง ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ความสัมพันธ์ระดับองค์กร Organizational Relationship โครงสร้างองค์กร และระบบการกำกับดูแลองค์กร Governance System ของโรงเรียน ใช้หลักการกระจายอำนาจ มีจัดทำโครงสร้างองค์กร แบ่งเป็น 5 กลุ่มบริหารที่ขึ้นตรงกับผู้อำนวยการ ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน และชุมชนสัมพันธ์ นักเรียนและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย Students and Stakeholder ความต้องการและความคาดหวังของนักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย กลุ่มนักเรียนและกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นักเรียน บริการที่ส่งมอบ นักเรียนจบหลักสูตรในเวลาที่กำหนด นักเรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยตามเกณฑ์ของโรงเรียน และสามารถศึกษาต่อในสถาบันที่ผู้เรียนต้องการ ความต้องการและความคาดหวัง จัดหลักสูตรที่หลากหลาย ยืดหยุ่น และสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน จัดการเรียนการสอนให้มีมาตรฐาน มีสื่อนวัตกรรมที่ทันสมัย จัดครูสอนให้ตรงกับวิชาเอกและความถนัด มีการวัดผลประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับสภาพจริง จัดบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนการสอน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ ผู้ส่งมอบและพันธมิตร Supplier and Partner ผู้ส่งมอบ พันธมิตร และผู้ให้ความร่วมมือของโรงเรียนที่สำคัญ เช่น ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน หัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ในอำเภอนาบอน และหน่วยงานภายนอกที่เป็นภาคีเครือข่ายความร่วมมือของโรงเรียนนาบอน เช่น สถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนครศรีธรรมราช โดยโรงเรียนมีกลไกในการสื่อสารแบบสองทิศทาง เพื่อสร้างการรับรู้ สร้างความเข้าใจร่วมกันในการพัฒนา และขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน พันธมิตร และผู้ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของโรงเรียน มีการจัดสรรโควตาการศึกษาต่อของนักเรียน ระดมทรัพยากร การมอบทุนการศึกษา การดูแลช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ บริหารระบบวงจรคุณภาพ PDCA โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ สภาวะการขององค์กร Organizational Situation สภาพแวดล้อมของการแข่งขัน Competitive Environment ลำดับในการแข่งขัน Competitive Position โรงเรียนนาบอนเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ และเป็นโรงเรียนประจำอำเภอ การเปรียบเทียบกับโรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในสังกัดเดียวกัน เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ และมีบริบทที่คล้ายคลึงกัน การเปลี่ยนแปลงความสามารถในการแข่งขัน Competitiveness Change การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่มีผลต่อสถานการณ์ในการแข่งขันของโรงเรียนนาบอน คือ โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม เป็นโรงเรียนเดียวในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช ที่ได้รับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สร้างโอกาสให้โรงเรียนทุ่งใหญ่วิทยาคม ได้รับการพัฒนาที่หลากหลายขึ้น แหล่งข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ Comparative Data แหล่งข้อมูลสำคัญสำหรับข้อมูลเชิงเปรียบเทียบ และเชิงแข่งขันทางการศึกษา มีดังนี้ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน O-NET จากสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือ สทศ ผลการแข่งขันทักษะทางวิชาการ การเพิ่มขึ้นของจำนวนนักเรียน ซึ่งข้อจำกัดในการใช้ข้อมูลเหล่านี้ ปัจจุบันหน่วยงานต้นสังกัดมีแนวปฏิบัติให้ใช้ เพื่อเป็นแนวทางในการปรับปรุง พัฒนาของโรงเรียนตนเอง ไม่นำไปใช้ในเชิงเปรียบเทียบที่อาจส่งผลกระทบในด้านต่างๆ บริบทเชิงกลยุทธ์ Strategic Context ความท้าทายและความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ด้านการจัดการหลักสูตร มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการส่งเสริมศักยภาพการเรียนรู้แก่นักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีกระบวนการนิเทศ และกระบวนการชุมชน แห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community PLC ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพ ด้านการปฏิบัติการ บริหารจัดการด้วยระบบวงจรคุณภาพ PDCA บริหารจัดการตามโครงสร้างและสายงาน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง ใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการโรงเรียน มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ ด้านความรับผิดชอบต่อสังคม ผู้บริหาร ครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายผู้ปกครอง ร่วมมือในการบริหารจัดการ รับผิดชอบต่อผลลัพธ์ การจัดการศึกษาในทุกมิติ มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ทุกปีการศึกษา และรายงานและเผยแพร่ให้หน่วยงานต้นสังกัด กรรมการสถานศึกษา ครู บุคลากร ผู้ปกครอง และผู้เกี่ยวข้องทราบ ด้านทรัพยากรบุคคลของโรงเรียน ครูและบุคลากรมีสมรรถนะและมีความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาที่จัดการเรียนการสอน ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง และมาตรฐานวิทยาฐานะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ครูและบุคลากรมีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ระบบปรับปรุงผลการดำเนินงานและกระบวนการสร้างนวัตกรรมของโรงเรียน Performance Improvement System โรงเรียนมีระบบปรับปรุงผลการดำเนินงานดังนี้ 1. รวบรวมผลการดำเนินงานของโรงเรียนทุกกลุ่มงานวิเคราะห์ และทบทวนผลการดำเนินการ 2. แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อค้นหาผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ 3. นำผลการทบทวนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาปรับปรุงการดำเนินงาน โดยใช้ระบบวงจรคุณภาพ PDCA 4. ปรับปรุงการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และสร้างนวัตกรรม โดยจัดลำดับความสำคัญของการปรับปรุง และโอกาสสร้างนวัตกรรม แล้วนำนวัตกรรมไปถ่ายทอด ทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนใช้ระบบวงจรคุณภาพ PDCA ในการบริหารงาน ทำให้โรงเรียนมีการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ